เอฟ ซี สวัสดีครับนะฮะขอเก็บของก่อน ฝนมาฝนมาพี่น้อง เก็บเลยเก็บเลยฝนตกรอฝนรอฝนเดี๋ยวเป็นไข้เด้อ ไปเลยป่ะเอาเอา ฝนมา เจียหินเจียหินเจีย
หินเจียหินเจีย
หินเจีย
ตอนนี้ฝนตก
โอ้
ใน เอฟซี
ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วฝนฟ้าคะนองเป็นแห้งแห้งโอ้
หลังกระบะเรามีอะไรเปล่า
ว่ามันจะมาไม่ถึงเรา
นางก้าวก็จะ เราขอหลบอยู่ข้างในนี้ เอฟ ซี ยังโชคดีหน่อย ที่ว่าเรามี นะครับหลังคาแล้วเนาะสามารถหลบไฟเฮ้ย หลบไฟ หลบฝน นะครับ เอฟ ซี สามารถหลบฝนได้แล้ว ดีนิดนึง ตอนนี้ปูนเราก็ยังไม่แห้งเลยนะ เอฟ ซี โอ้
ฝนตกเอฟซี
ล่าสุดพี่บ่าว <laughs> ขอหลบฝนตรงนี้หน่อยนะ เอฟ ซี อันนั้นแหละนอนได้แล้วนอนได้แล้วไม่เป็นไร เพราะมันเป็นบ้านที่ว่า อ่าเพิ่นขึ้นพิธีแล้ว
เฮ้ยลืมลืม
เฮ้ยพี่บ่าวเป้าแตก
มันออกมาโบกมือใส่น้อง
พี่บ่าวถึงกับเป้าแตก
ตายแล้ว
โอ
มันโบกมืออย่างนี้เลยให้อยู่
้ แลบลิ้นเลยนะเมื่อกี้นี่ปิ้นลิ้นเลย โอ้ เอฟ ซี ตอนนี้นะฮะดู
ตาเป็นคนแบบนี้
ดูฝนฟ้านะครับ
ฝนตกใน เอฟ ซี เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
อืม อ่าเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ โอ้ย้อยแล้วนะโอ้เป็นการทดลองหลังคาเลยว่า ผ่านไหม จะผ่านโปรไหมหลังคาของพวกเรา นี่ฮะ เอฟ ซี งานถือว่าโอเคอยู่เนียบนะไม่มี ไม่มีจุด จุดรั่วเนาะไม่มีจุด อ่าที่ทำให้เป็นปัญหา
แถมแถม แถมเสือ
ฮะ แถมอีกอันหนึ่งห่มเหรอ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้ามลงเลยนะ
ฮะ อีหยังอีหยังล่ะ
ลืมผ้าห่มอ่ะ
โอ้ ผ้าห่มยายนางจะเปียก ยายนางรีบไปเก็บผ้าห่มใน เอฟ ซี นี่ครับ ตอนนี้พวกเราก็นั่งหลังจากรับประทาน อาหารเสร็จก็นั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่ง ฝนมาเลยนะครับ เอฟ ซี เอ่องานว่าจะลงมือต่อก็พอได้อยู่ นะพอได้อยู่ เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวสปูนนะ
พักผ่อนก่อนนะครับ
สปูนสว่างสปูนเลย
ผสมปูนไว้รอเลยเนาะ
เทตนั้นเดือวะนั่น
อ่า
เดี๋ยวเททางขึ้นเลยนะ
เหลือปูนเหลือเททางขึ้นเลยลูกพี่บอก
นี่นะพี่บ่าวนอนเลยบ้านหลังใหม่
แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นปูนใหม่ไว้รอเนาะ
เราสปูนก็
ปูนเก่าที่เหลือเราก็
ต่อบล็อกดีกว่าเดี๋ยวผมจะลุยตรงนี้นะ
อ่า
โอแข็งแล้วนี่
อ้าวก้าวมาจะไปอาการ
มาได้
ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี สั้นๆนะฮะเดี๋ยวเราแจ้งข่าวไว้ก่อนว่า ตอนนี้ฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งพายุมาถึงทีมงานพวกเราแล้วนะครับนะ พวกเราก็คงจะมานั่งรวมกลุ่มกันอยู่ใน
ไม่รอแล้วนะ
นะครับบ้านของยายนางหลังนี้หลังใหม่นี้นะ เอฟ ซี เพื่อจะมาหลบฟ้าหลบฝนกันเนาะ
เดี๋ยวผมไปเจาะรูใส่เหล็กตรงนู้นดีกว่า
นะครับนี่ฮะอ่ะ
ไอ้ทีมไม่รอช้า
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับนะ บางครั้งบางวันงานก็จะมี อุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อยเนาะ นะครับผิดมั่งถูกมั่งนะครับตามแต่ละวันเนาะ เอฟ ซี ก็ ขอบคุณที่เข้าเป็นมาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับนะ พวกเราก็ทำเต็มที่นะเพื่อที่ว่ายายนางก็จะได้มีบ้านที่ สวยงามสมบูรณ์แบบสำหรับ แกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็โอ้ลุยกันแล้วนะ เอฟ ซี ลุยแล้วลุยแล้ว จัดไปจัดไป เจาะเหล็กก่อนนะฮะเราจะก่ออิฐก่อน
ตอนนี้ก็ฝนตกทำไรทำไร
ดูว่าลูกพี่จะพาทำอะไรต่อนะฮะ เช็คปูนของเมื่อเช้าโอ้ยังไม่แห้งเลย เอฟ ซี น่าจะไม่ได้แกะหรอกวันนี้แบบน่าจะเป็นพรุ่งนี้นน
อ่ามี
เพราะว่าตอนนี้มันมันยังไม่แห้งเลยอ่ะมันยังไม่แห้งเลย
มีเหล็กเส้นคุณได้ตัดเอาไว้เหลือเปล่า ไม่ได้ตัดแล้วบอก
นั่นไง
นี่ไงตัดไว้หนึ่ง
ไหน
นี่ไง
มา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 
นะเอฟซี
จะตัดตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราจะลุยงานกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม
เราก็มาลุยงานกันต่อพี่น้อง
พี่บ่าวตักปูนออกไปเลยนะฮะ เราจะขึ้นปูนใหม่เลยนะครับ เอฟ ซี จัดงานใหม่กันเลยไว้ก่ออย่างเดียวแล้วต่อไป นะครับ
พวกเราเสียบลูกลูกหมาหน่อยลูกหมูหน่อย
นี่แกไทยเลย
ป้า
เสียบปลั๊กวะระวังนะเสียบเลยเด้
เฮ้ยผมเจอแล้วไม่ต้องเสียบแล้ว
ฮะ
ผมเจอแล้วนี่
อ่าโอเค ไปเราลุยงานข้างนอกกันดีกว่านะครับ เอฟ ซี มาครับ เอฟ ซี
เฮ้ยเราหันกระดาษปูนมาแนวนี้ดีไหมมันจะได้ทนได้
ที่บ่าวเบิ้ลหมุนเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
เฮ้ยเวลา
พอบอกเอาเครื่องนึงมาดูไป
เปียกเนาะ เฮ้ยเราทำมาดีนะนี่
เอาเครื่องสับอ่ะเจ้าบ่
ตรงนี้ไม่เปียกเลย นี่ก็สบายดีหน้าบ้าน
พอบอกนะ
พี่บ่าวว่ากัน ฮะ เขาก่อนเออเออ
อันนี้คือ นี่คือเราจะก่อ
หมุนแนวเดิมป่ะ
ฮะ
หมุนแนวเดิมไงนะ
เอฟซีก็ลุยงานกันต่อ
อืม
เอออ่าแนวนี้ดีกว่า
เพราะมันจังบ่ได้คือฝนเนาะ
ได้ เดี๋ยวผมไปเคลียร์เก้าอี้โต๊ะให้ก่อนดูเหมือนจะเกะกะตรงโน้น
อืม ฮะ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้ก่อนนะ ดูท่าทางเหมือนจะ เกะกะนิดหน่อย
จำไม่ต้องก้มก็ได้มันปวดหลังเออ
หืม
ตีลังกาไง
ต้องเรียนหน้ากัน ไว้กลม
<laughs> มีท่าก้อยปูนที่สุดยอดของน้องก้าวด้วยนะครับ เอฟ ซี สุดยอดจริง เรามาดูน้องก้าว โคเลปูนไปนะครับ เอฟ ซี ก็เริ่มงานกันเลยฝนตกก็ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้เพราะว่าเราทำงานภายในนะฮะ
ใช่ โอเคเนี่ยพี่จะลุยงานกันต่อ
ขอดื่มน้ำก่อน
โอเคครับผม ขออนุญาตทำงานต่อนะพี่
นี่ครับ เอฟ ซี มา ต่อเนื่องกันเลย จัดน้ำ โอ้ น้ำ แช่ไว้หน่อยนึง ต่อไปก็รอปูน ผสมกันเข้าโคเลโคเล โอ้น้ำ น้ำนองเต็มซองตะลิ่ง แปลกใจฉันจริงปูนไม่กินกัน โอเคนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรารอ ให้ปูน เข้าก่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย นะครับลงมือในการทำงานรอบบ่ายให้มันจริงๆจังๆสักทีคลิปนี้ฝากไว้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย